อาตมาภาพ พระพชรพล วชิรพโล นิสิตคณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาสังคมศึกษา จะมานำเสนองานค้นคว้างานวิจัยเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการศึกษาเรื่อง การพัฒนาชุดการสอนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายละเอียดนวัตกรรม ชื่อนวัตกรรม การพัฒนาชุดการสอนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประเภทนวัตกรรม ชุดการสอน ผู้พัฒนาสศิธร ศิลลา พัฒนาเมื่อพ.ศ. 2554 ที่มาของการพัฒนานวัตกรรม ปัญหาที่สำคัญประการหนึ่ง การพัฒนาประเทศชาติคือการไม่สามารถปลูกฝังการตระหนักในหน้าที่ของพลเมืองดีที่พึงประสงค์ให้แก่เยาวชนของประเทศ เพราะการเรียนการสอนส่วนใหญ่ เน้นในความจำเป็นเพื่อผลสัมฤทธิ์ในการสอบ แต่ขาดการสอนให้รู้สึกตระหนักที่ดีและมีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองดีของประเทศจริง ก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมามากมาย ไม่มีระเบียบวินัยในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน ประชากรขาดความรับผิดชอบในสิทธิอำนาจ ในการดูแลแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ในชีวิตท้องถิ่นประเทศ นำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งของสังคม การตระหนักเป็นพฤติกรรมด้านอารมณ์ที่แสดงถึงการมีจิตสำนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จากสถานการณ์หรือสิ่งเร้าโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งมีพื้นฐานมาจากความรู้ที่ได้รับและสามารถพัฒนาให้เป็นเจคติค่านิยม เพื่อพฤติกรรมขั้นสูงต่อไป วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาชุดการสอน เรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้าง ความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 2. เพื่อสร้างเครื่องมือการประเมินชุดการสอนและความเป็นพลเมืองดีของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ขั้นตอนของการพัฒนานวัตกรรม ชุดการสอนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาทฤษฎีหลักการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างชุดการสอน และเอกสาร ที่วิจัยที่เป็นแนวทางในการพัฒนาชุดการสอน 2. ศึกษาเนื้อหาพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 3. ดำเนินการสร้างชุดการสอน พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีจำนวน 5 ชุด ชุดละ 2 ชั่วโมง ลักษณะของนวัตกรรม นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมชุดการสอนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนเพื่อให้เกิดการพัฒนาในการเรียนรู้ 1. การใช้ชุดการสอนช่วยสอน 2. ชุดการสอนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี 3. ประโยชน์ของชุดการสอน ผลการนำทดลองไปใช้ 1. ผลของการพัฒนาชุดการสอนเรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดีในครั้งนี้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 5 ชุด ชุดละ 2 ชั่วโมง ซึ่งแต่ละชุดประกอบด้วยบัตรคำสั่ง บัตรเนื้อหา บัตรกิจกรรม บัตรคำถาม บัตรเฉลยแนวคำตอบ 2. ผลของการประเมินชุดการสอนเรื่องดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดย รวมชุดการสอนที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุดคือชุดที่ 4 3. ชุดการสอนเรื่องดีตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความเป็นพลเมืองดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เป็นมาตราส่วนประมาณค่าได้ระดับ 3 คือเหมาะสมมากและเหมาะสมปานกลาง ความคิดเห็นของผู้รายงาน ข้อดีเด่นเป็นการบูรณาการสื่อการ สอนสื่อผสม สำหรับหน่วยการเรียนการสอนที่เป็นการลดบทบาท การสอนของครูโดยเพิ่มบทบาทการเรียนการสอนให้สูงขึ้น เพื่อให้เกิดประสิทธิผลต่อการเรียนการสอน ข้อจำกัด การผลิตชุดการสอนต้องลงทุนสูงทำให้หน่วยงานขาดงบประมาณไม่สามารถที่จะผลิตการสอนได้ และผู้สอนทั่วไปขาดความรู้และทักษะในการผลิตชุดการสอนที่ถูกต้อง ข้อเสนอแนะ ด้วยเหตุผลดังกล่าวผู้รายงานจึงเห็นว่า ชุดการสอนเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาอย่างหนึ่งที่ช่วยแก้ไขปัญหาและปรับปรุงการเรียนการสอนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จึงได้มีการสร้างและพัฒนาชุดการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศาสนาและวัฒนธรรม ในสาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองวัฒนธรรม และการดำรงชีวิตในสังคมของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ให้มีประสิทธิภาพเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาชุดการสอน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้สามารถอยู่ร่วมในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไป